A tisket, a tasket, a green and yellow basket. I wrote a letter to my love, and on the way I dropped it. Dropped it, I dropped it, and on the way I dropped it. A little boy, he picked it up and put it in his pocket.
สวัสดีค่ะคุณครูเจี๊ยบ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะครูการ สวัสดีค่ะเด็กๆ ค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งนะคะครูการนะคะ
ค่ะ
หน่วยที่ 8 นะคะ ครอบครัวของเรานะคะ เรื่องที่ 5 นะคะ วันนี้เรื่องที่ 5 ก็คือกิจกรรมนะคะในครอบครัวนะคะ พูดถึงกิจกรรมในครอบครัวนะคะ แต่ละบ้านก็จะมีกิจกรรมที่
แตกต่างกัน
อาจจะแตกต่างกันออกไป แต่ก็มีบางกิจกรรมที่ทำเหมือนกันทุกบ้านนะคะ
ค่ะ
อย่างเช่น กิจกรรมวันหยุดนะคะ
ค่ะ
ของครอบครัว ครอบครัวครูการกิจกรรมวันหยุดครูการทำอะไรบ้าง
ค่ะ ก็จะมีทานข้าวด้วยกันค่ะทำกับข้าวทานข้าวด้วยกัน
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อย่างของครูเจี๊ยบถ้ามีเวลานะคะ หรือนะคะไม่ใช่ช่วงยุคโควิดเนาะ
ค่ะ
ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะคะวันหยุดก็จะพาคุณลูกไป เที่ยวนะคะ
โอ
นี่ก็คือกิจกรรมในครอบครัวเหมือนกันไปเที่ยวทะเลไป
้ ค่ะ
ซื้อของที่ห้างสรรพสินค้านะคะ
ภูเขา ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นกิจกรรมของในครอบครัวที่ทำร่วมกันนะคะ
ค่ะ
เราจึงเรียกว่ากิจกรรมในครอบครัวนะคะ ทีนี้ เราครูเจี๊ยบจะให้เด็กๆมาดูค่ะ
ค่ะ
ภาพแรกเลยเป็นกิจกรรมในครอบครัว
นี่เลยค่ะ
ภาพนี้นะคะ เด็กๆว่าภาพนี้คือกิจกรรมอะไร
ค่ะ
คุณครูการทราบไหมคะ
ภาพนี้เป็นกิจกรรม ทำกับข้าวค่ะคุณแม่กำลังทำกับข้าว
คุณแม่ทำอะไรนะ พอมีวันหยุดคุณแม่ก็จะทำกับข้าวอร่อยๆให้เรา รับประทานกันนะคะในครอบครัวนะคะต่อไปค่ะภาพนี้เลยค่ะ
ค่ะ ภาพนี้ก็คือนี่มีโต๊ะอาหารแล้วก็อาหารเยอะแยะเลยอ่ะภาพนี้คือทานข้าวค่ะ
ทำอะไรกันคะ อ๋อก็จะทานข้าวพร้อมหน้าพร้อมตานะคะคุณพ่อคุณแม่คุณลูกนะคะได้ทานข้าวพร้อมกันในครอบครัวนะคะเป็นกิจกรรมของครอบครัวที่ดีมากเวลาทานข้าวไปก็จะมีการพูดคุยกันนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ต่อไปค่ะภาพต่อไป
เอ๊ะคุณพ่อทำอะไรนี่
ค่ะ ทำอะไรคะครูการ
รดน้ำต้นไม้ค่ะ
ยามว่างคุณพ่อก็จะมาดูแลต้นไม้รดน้ำต้นไม้นะคะอันนี้เด็กๆก็สามารถไปช่วยคุณพ่อได้เป็นกิจกรรมในครอบครัวได้เช่นกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ต่อไปค่ะภาพต่อไปค่ะ คุณลูกกำลังช่วยทำอะไรนะ
อ่าภาพนี้เด็กๆชอบกันเลยค่ะคุณครูเจี๊ยบ
ได้เล่นน้ำด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคือช่วยคุณพ่อคุณแม่ล้างรถนั่นเองค่ะ
ถูกต้องค่ะเด็กๆช่วยคุณพ่อคุณแม่ล้างรถนะคะ
ค่ะ
เด็กๆก็จะได้เล่นน้ำเล่นฟองสบู่ใช่ไหมคะสนุกสนานเพลิดเพลินกันทีเดียวค่ะ
ใช่ค่ะ
ต่อไปค่ะภาพต่อไปเด็กกำลังทำอะไรนะ
อ๋อเด็กกำลังวิ่งเล่นกับ คุณพ่อคุณแม่หรือพี่ๆน้องๆในครอบครัว
ถูกต้องค่ะก็เป็นกิจกรรมที่ทำร่วมกันนะคะสร้างความสุขเสียงหัวเราะให้กับครอบครัวได้นะคะ ต่อไปค่ะครูการภาพนี้คือเด็กกำลังทำอะไรกับคุณแม่คะ
อ่ะภาพนี้นะคะเป็นเด็กกำลังช่วยคุณแม่ซักผ้าอยู่ค่ะ
เด็กดีต้องช่วยเหลืองานคุณแม่
ใช่แล้วค่ะ
เป็นการไปเรียนรู้การซักผ้ากับคุณแม่ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
อันนี้คือการซักผ้าก็เป็นกิจกรรมของครอบครัวเช่นกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ต่อไปค่ะภาพต่อไปค่ะครูการ
ภาพนี้เอ๊ะซักผ้าเสร็จแล้วต้องทำอะไรนะ
ทำอะไรคะ
ทำอะไรเอ่ยตากผ้าใช่ไหมคะ
ถูกต้องซักผ้าเสร็จแล้วเราก็จะต้องเอาผ้ามาตากลูกก็สามารถไปช่วยได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
นะคะ ต่อไปค่ะภาพสุดท้ายแล้วอันนี้คือภาพอะไรคะ
ค่ะ ภาพเด็กกำลังปลูกต้นไม้นั่นเองค่ะ
ทำอะไรเอ่ย เก่งมากค่ะครูการเป็นภาพที่เด็กกำลังช่วยคุณพ่อคุณแม่ปลูกต้นไม้ปลูกดอกไม้ไม้ประดับอยู่ที่บ้านเนาะบ้านของเราจะได้ดูร่มรื่นน่าอยู่ใช่ไหมคะมองไป
ค่ะ สวยงามด้วยนะคะ
โอ้ใช่ค่ะครูการบ้านก็จะน่าอยู่บ้านน่าอยู่มีความสุขนะคะ อันนี้คือที่พูดมาทั้งหมดก็คือ
กิจกรรม
กิจกรรมภายในครอบครัวของเรานะคะซึ่งเป็นกิจกรรมที่ทำในวันหยุดนะคะเป็นกิจกรรมที่จะทำในวันหยุดนะคะ
ค่ะ
ถ้าสมมุติถ้าไม่ใช่ยุคโควิดเราก็จะไป
ไปเที่ยว
เที่ยวใช่ไหมคะ อันนี้ กิจกรรมในครอบครัวของเราก็จบเพียงเท่านี้แต่ทีนี้ครูเจี๊ยบจะทบทวนสิ่งที่เราเรียนมา
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่ต้นอาทิตย์เลยวันจันทร์นะคะเรื่องครอบครัวของเรามีอะไรบ้างคะครูการ เรื่องที่หนึ่งเลยค่ะก็คืออะไรคะ ความสัมพันธ์ของบุคคลในครอบครัวนะคะ
อ๋อใช่แล้วค่ะ
อันนี้ก็คือความสัมพันธ์ที่จะทำให้เราเห็นว่า ใครคือใครในบ้านมีความสัมพันธ์กับพ่อกับแม่กับเราอย่างไรนะคะ ต่อไปเรื่องที่สองค่ะคือเรื่องอะไรคะ
หน้าที่ค่ะ
หน้าที่
บทบาทหน้าที่
บทบาทหน้าที่ของคนใน
ครอบครัว
ครอบครัวใช่ไหมคะ
ค่ะ
ต่อไป เรื่องที่สองคือเรื่องอะไรคะครูการวันที่สองเราเรียนเรื่องอะไรคะ
เรื่อง
รำอะไรคะ
ลำดับความสำคัญของบุคคลในครอบครัวค่ะ
ถูกต้องค่ะครูการอันนี้คือวันที่
สอง
สองนะคะต่อไป วันที่
สามค่ะ
3 เราเรียนเรื่องอะไรคะครูการ
บทบาทหน้าที่ของบุคคลในครอบครัวค่ะ
เราก็จะได้รู้จากบทบาทหน้าที่ของตัวเองเนาะ
ค่ะ
ต่อไปเรื่องที่
สี่ค่ะ
4 คือเรื่องอะไรคะครูการ
การปฏิบัติตนค่ะใน
ครอบครัวนะคะ
ครอบครัว
ถูกต้องค่ะครูการ ต่อไป เรื่องสุดท้ายวันนี้เรื่องที่
ใช่แล้วค่ะ
5ก็คือ
กิจกรรมในครอบครัวค่ะ
ถูกต้องค่ะครูการนะเป็นยังไงบ้างคะสัปดาห์นี้ครูการ
โอ้สนุกมากเลยค่ะคุณครูเจี๊ยบ
ค่ะเราก็ได้รู้ทั้ง ความสัมพันธ์นะคะรู้ทั้งบทบาท
ค่ะ
ลำดับความสำคัญของบุคคลนะคะ
ค่ะ
กิจวัตรในครอบครัวกิจกรรมขอโทษค่ะกิจกรรมในครอบครัวนะคะ ทีนี้เด็กๆคง สามารถนำไปเป็นความรู้นะคะในการใช้ชีวิตประจำวันได้นะคะ วันนี้สัปดาห์นี้นะคะคุณครูเจี๊ยบกับคุณครูการก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย